สวัสดีค่ะขมิบทิพย์ Channel ค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนมนานและนานนมมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เจ๊หมิบกลับมาอัปเดตนะคะ วิธีการอัปเดตสตอรี่ให้มีความยาวมากกว่า 15 วินาที หรือบางคนได้ถึง 26 วินาที แต่ว่าเราสามารถอัปเดตให้ได้ถึง 1 นาที 2 นาที 3 นาทีก็แล้วแต่เรานะคะ บางคนก็การอัพไปแล้วมันตัดเนาะแต่ว่าคราวนี้เราจะมาอัปเดตปี 2022 เดือนกรกฎาคมนะวันนี้วันที่ 6 นะคะ อัปเดตล่าสุดเลยว่าวิธีการทำยังล่าสุดแบบไม่ใช่วิธีการทำนะคะยังเป็นแบบไหนนะคะ ขออนุญาตเลยนะ มาเริ่มต้นกันเลยทีเหมือนที่บอกนะคะ ใครที่เคยดูคลิปปีก่อนๆมาอัปเดตปีล่าสุดกันได้เลยนะคะ การอัปเดตสตอรี่มากกว่า 26 นาทีนะคะ อันดับแรกเราไปดูสตอรี่กันก่อน เราไม่เซ็นเซอร์อะไรทั้งนั้นนะคะดูสตอรี่ล่าสุดเราเนาะ แล้วก็ตัวนี้ที่เพิ่งอัพสตอรี่ไปนะคะ นั่นก็คือสตอรี่ล่าสุดของเรานะคะ คราวนี้เราจะมาเริ่มอัปเดตวิธีแรกกันก่อนเลยนะคะ วิธีแรกนะคะ วิธีการอัปเดตสตอรี่นั่นก็คือไปที่ Messenger นั่นเองนะคะ Messenger นะคะ ซึ่ง เราจะอัปเดตด้วยการกดที่ไปแชทใครก็ได้ล่าสุดก็ได้นะคะสมมติเราคุยกับน้องกริ่งอยู่เรากดไปที่แชทล่าสุดเสร็จปุ๊บนะคะ วิธีล่าสุดนะคะ เราก็กดตรงนี้เลยค่ะ มุมตรงรูปเพิ่มสตอรี่มานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไล่ดูวิดีโอก่อนที่มากกว่า 10-26 วิก่อนนะคะ เราก็หาวิดีโอนะคะที่เราต้องการอัพนะคะมากกว่า 1 นาที ตอนนี้เราจะใช้วิดีโอตัวนี้นะคะ ที่เราไปร้องคาราโอเกะกันเนาะ กดไป 1 ทีตัวนี้วิดีโอจะอยู่ที่ 2 นาทีกับ 5 วินาทีค่ะ ปกติแล้วเราเวลาเราแชทเราก็กดส่งให้ได้เลยใช่ไหมตรงนี้เนาะ ขออนุญาตมองเห็นหรือเปล่า เราจะไม่กดส่งนะคะ เราจะมากดแก้ไข กดแก้ไขไปปุ๊บ มันก็จะโชว์ โอเคค่ะ เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นล่ะค่ะเราไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ แค่กดเพิ่มสตอรี่ได้เลย ตรงนี้จะมีมุมนี้นะคะ สตอรี่ของคุณกดไปได้ปุ๊บ มันก็จะเพิ่มลงสตอรี่ของคุณเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกดดูว่ามันอัปเดตสตอรี่2นาทีกับ 5 วินาทีหรือยัง หลังจากที่เรากดเพิ่มสตอรี่ไปแล้วนะคะ เราจะมาดูนะคะ บางคนก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ อาจจะใช้เวลา 2-5 นาทีในการอัปเดตแล้วแต่คลิปความยาวของแต่ละคนเรามาดูกันว่ามัน อัปเดตได้หรือยังนะคะ ขออนุญาตลดเสียงก่อนคลิปสตอรี่ล่าสุดที่เราลงเมื่อสักครู่อันนี้เนาะ ต่อมาที่เราเพิ่งกดไปนี่เรียบร้อยค่ะ เพิ่งอัปเดตเจ๊ขมิบ1นาทีที่ผ่านมานั่นเอง นั่นก็คือวิธีการอัพสตอรี่นะคะ ง่ายๆเลยสำหรับใครที่อยากอัพมากกว่า 26 วินาทีก็นำวิธีนี้อัปเดตล่าสุดไปใช้ได้เลย ยังใช้ได้ปกติสำหรับปี 2022 ค่ะถ้าว่ามีอีกวิธีหนึ่งสำหรับใครที่ทำวิธีนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวกดไปดูคลิปต่อไปได้เลยค่ะ อีกหนึ่งวิธีจ้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ข้างล่างใครที่อยากสนับสนุนคลิปเราโอนเงินให้เราได้เลย <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วใครตามจิตศรัทธาไว้บังคับเนาะใครเป็นความรู้ภาคภูมิใจก็เอาเขาเรียกว่าใครที่ได้ความรู้นะคะ แล้วก็จากคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์เอ้ยเป็นเหี้ยอะไรวะกูเนี่ยโอ๊ย <laughs> ก็กด subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ